โอ้ พากันเฮ็ดหยังล่ะนั่น
ฝังโตครับ
ฝังโต
ครับ
ฝังมันทั้งเป็น ฝังมันทั้งเป็น
ฝังทั้งเป็นเลยบ่
ซับไปซับมาสิ
กิจกรรมเด็กน้อย
ต้องก็ยังตีคนตายเนี่ยเบิ่ง
ขุดลึกกว่านี้ติล่ะ
เอาฝังมาใส่ โอ้ ยืนตายเลยเหรอครับ
เห็นแต่พ่อใหญ่แว่นมาพ่อใหญ่น่ะบ่มาบ่จัก
พ่อใหญ่หยัง
ใส่ชุดเดียวกัน
พ่อใหญ่ใด
บ่จัก
ไงผม
พ่อใหญ่นี่พ่อใหญ่ครับ
ใหญ่ดำๆเตี้ยๆบ่
แม่นครับ
พ่อละตีนน่ะ
พ่อใหญ่นี่กำลังมา
เอาแขนลงมา
แขนลง เอาแขนลง
เออไม่เลย
เอาท่านโดดน้ำบ่มื้อนี้ โดดมาแล้วบ่ โดดมาแล้ว กิจกรรมยามว่างวันเสาร์อาทิตย์เด็กน้อยครับ มาซอยพ่อซอยแม่ นี่ครับ รถที่หาบของลงมาทางนี้ครับ ตลาดนัดบ้านด่านโขงเจียม จังหวัดอุบลราชธานี